นักกีฬาทางอากาศไทยนะครับพร้อมสู้เต็มที่ในศึก World Air Game นาวาอากาศเอกวีรยุทธ์ ดิษยสรินนายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยนำทัพนักกีฬาร่มบินและร่มร่อนทีมชาติไทยออกเดินทางแข่งขันกีฬาทางอากาศชิงแชมป์โลก FAI World Game ที่ดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายนถึง 13 ธันวาคมนี้ นายกสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กี่เหรียญทองขอให้นักกีฬาพร้อมทำเต็มที่ก็พอ
เราคงไปทำชื่อเสียงนะครับ ก็คือเรื่องเหรียญเนี่ยเราปล่อยให้เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เรา ให้ชนะตัวเองนะครับ ให้นักกีฬาคือดูรายชื่อแล้วเนี่ย ก็ไม่วิตกอะไรนะครับ คือ ชาติต่างๆ ก็เคยแข่งขันกับเรามาแล้ว แล้วก็ส่วนก็เหนือเขาอยู่นะฮะเพียงว่านักกีฬาเราเนี่ยต้องชนะตัวเองให้ได้ก็คือว่า รักษาสมรรถนะที่เคยทำให้ได้นะครับ แล้วก็ อย่าบาดเจ็บเท่านั้นเองอยู่แข่งจนกระทั่งถึง รอบสุดท้ายนะครับ ก็จะได้คิดว่าน่าจะได้ประสบความสำเร็จกลับมาครับ
สำหรับนักกีฬาไทยได้โควต้าเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 5 คน ถือว่ามากที่สุดในเอเชีย ประกอบด้วยกีฬาร่มบิน กิติภพพรหมาส พงศกร ธนสกุลกรแสง และเจนจิรา ฉุยเนย กีฬาร่มร่อน ธนพัฒน์เหลืองเอี่ยม และณัฐนภัทรพุทธชง เป็นตัวแทนไปแข่งครับ